สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ผมก็จะทำนายผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสิ้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของหลายๆท่านก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ เว้นเสียแต่ว่าบางท่าน ซึ่งก็จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่ยังคงต้องลำบากทุกข์ใจไม่สบายใจ ก็ให้อดทนต่อไปครับไม่นานนักก็จะดีขึ้นตามลำดับ เหมือนกับว่ายกเขาออกจากอกเลย ดวงของท่าน ในลัคนาราศีกรกฎนี้ ถึงแม้ว่าดาวในพื้นดวงเดิม จะมาดีหรือไม่ดีก็ตาม ผมขอสะกิดเตือนไว้หน่อย ใกล้สิ้นปีแล้วจะทำอะไรทุกทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปที่ต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพ ก็พยายามดูแลตนเองให้ดีนะครับ ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดทุกๆกรณี เขาเรียกว่าอาจจะมีเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น รวมถึงต้องระวัง อย่าหลงคารมใครเด็ดขาด อาจจะชักชวนให้ลงทุนในเรื่องต่างๆ ต้องพิจารณาให้ดีให้รอบคอบด้วย มีโอกาสที่จะถูกหลอกหรือถูกชักจูงไปในทางที่ผิด เรื่องการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้น ต้องใจเย็นๆ หลายท่านยังคงต้องแก้ปัญหาหนี้สิน ซึ่งมาถึงวันนี้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย งานที่ลงมือทำแล้ว ก็ได้ผลดี แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง ก็สามารถที่จะแก้ไขผ่านไปได้ ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์โควิด สองสาม ปีที่ผ่านมา บางคนก็ยังตกงาน ช่วงนี้ก็ค่อยๆขยับได้แล้วครับ จะสมัครงานใหม่ก็ได้ บางท่านพอมีทุนอยู่ ไม่อยากจะเป็นลูกจ้างเขาแล้ว ก็ลองทำงานตามที่ตนเองถนัดนะครับ ค่อยๆลงทุนไป อย่าเพิ่งโหม ให้รอไปหลังสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว ค่อยดำเนินการเต็มตัว อยากทำอะไรช่วงนั้นทำไปได้เลยครับ เดินหน้าได้เต็มที่ ช่วงนี้ทำไปพลางๆก่อนครับ งานที่น่าสนใจก็ มีงานเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร พืชไร่เกี่ยวกับรถยนต์ งานรับเหมา ต่างๆ งานเกี่ยวกับบ้านจัดสรร หรือการขายของที่เกี่ยวกับ เรื่องของภายในบ้านอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับ เรื่องความรัก หลายท่านได้รับ ความสมหวัง จับคู่ลงเอยกันเรียบร้อยแล้ว บางท่านก็ยังดูใจกันอยู่ แต่แนวโน้มคนลัคนาราศีกรกฎ หากใครที่ได้คบหากันมาบ้างแล้ว ก็มักจะลงเอย แต่งงานกันในไม่ช้านี้ครับ ส่วนเรื่องโชคลาภสำหรับ ช่วงเวลานี้ของผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสฟลุกครับ เสี่ยงเสี่ยงดู เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎคือ หนึ่งสามห้าเจ็ด นะครับลองจับดูครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอทำนายผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎเพียงเท่านี้ นะครับหากท่านใดสนใจจะ ดูดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ ใต้คลิปได้เลยครับ และวันนี้ผมก็ขอ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ